จังหวัดสมุทรสงครามขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดสมุทรสงครามทุกท่านรวมพลังร่วมมือร่วมใจป้องกันและเฝ้าระวังโรคโควิด -19 ด้วยการดำเนินการตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุขอย่างเคร่งครัด โดยขอให้เฝ้าระวังการลักลอบของแรงงานต่างชาติโดยไม่ผ่านการคัดกรองในทุกหมู่บ้านชุมชนและสถานประกอบการ การล็อกดาวน์แรงงานต่างชาติให้อยู่ในที่พักหรือสถานที่ทำงานภายใต้การดูแลของนายจ้างโดยมีกำนันผู้ใหญ่บ้านควบคุมดูแลพื้นที่อย่างใกล้ชิด และขอความร่วมมืองด 4 อย่าง งดการเคลื่อนย้ายแรงงานต่างด้าวงดการจัดกิจกรรมที่มีการรวมตัวของคนจำนวนมากงดการเดินทางไปพื้นที่เสี่ยงงดยานพาหนะทางบกและทางน้ำที่นำสินค้าจากพื้นที่เสี่ยงเข้ามาจังหวัดสมุทรสงคราม ชาวจังหวัดสมุทรสงครามสามารถเดินทางได้ตามปกติแต่ต้องป้องกันโรคใส่หน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าพกเจลแอลกอฮอล์ติดตัวล้างมือบ่อยๆเว้นระยะห่างให้เป็นไปตามข้อกำหนดและมาตรการของสาธารณสุขเพื่อหยุดยั้งการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ภัยโควิดหยุดยั้งป้องกันได้ด้วยความร่วมมือร่วมใจของพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดสมุทรสงครามด้วยความห่วงใยจากผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงคราม
รักจริงก็เลยอยากขอสงสารคุณหมอที่ทำงานหนัก หมอเหนื่อยจนไม่ได้พักประชาชนที่รักจะได้ปลอดภัยอ่ะกักตัวกันก่อนได้ไหมพ้นโควิดนี้ไปจะได้ปลอดภัยทั้งอำเภอนะสาวๆจ้า